ห้องตำนานไปกับอริชัยเรื่องเล่าอภิเดหารของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่งพันสิบสี่ตอนหลวงผู่สวงร้องจเรียนไพเราะจับใจ ตั้งแต่โบราณมาชาวอีสานจะนิยมทำบุญตามประเพณีเนื่องจากเขาเกรงกลัวบาปกลัวว่าจะต้องตกนรกซึ่งจะสังเกตได้าจากคำอธิษฐานเวลาที่พวกเขาทำบุญจะมุ่งหวังตรงต่อพระนิพพานฉะนั้นทุกครั้งที่มีงานบุญที่วัดพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็จะจุงลูกจุงหลานไปทำบุญ ฟังเทศฟังธรรมช่วยงานวัดและทำอาหารเลี้ยงคนที่มาทําบุญกันการทําบุญจะทำกันประจําทุกเดือนโดยเฉพาะเดือนสี่จะมีบุญภผเวทหรือว่าบุญมหาชาติเป็นบุญที่ทำกันเดือนสี่หรือว่าเดือนมีนาคมโดยทางวัดจะจัดให้มีการเทศภผเวทหรือว่าเทศมหาชาติโดยเชื่อกันว่า ถ้าใครได้ฟังเทศภาเวทครบ13ากันแล้วผู้นั้นจะไม่ตกนรกการจะฟังเทศครบ13กันนั้นคือการฟังอย่างต่อเนื่องไม่หยุดไม่ใช่เป็นการฟังปียละครั้งจนครบ13ปีเราจึงมักจะเห็นปู่ย่าตายายชวนลูกหลานไปนั่งฟังเทศมหาชาติกันที่วัดเวลาที่ท่านลุกไปทำธุระหรือว่าเข้าห้องน้ำก็จะให้ลูกหลานนั่งฟังต่อ เพื่อให้เป็นการต่อเนื่องฟังไปหลับไปบ้างก็ยังถือว่าได้กุศลการเทศในแต่ละท้องถิ่นของชาวอีสานจะแตกต่างกันออกไปตามแต่ละท้องถิ่นบางที่ก็จัดตามประเพณีดั้งเดิมมีการจัดเทศมหาชาติทุกปีเทศแบบพิสดารคือแบบยาวเต็มรูปแบบ เริ่มจากวันแรกคือวันสุกดิบจะเทศสังกาศเป็นการบอกสักราชปีเดือนว่าปีนี้ปีอะไรพุทธศักราชล่วงมาแล้วเท่าไหร่คนฟังก็จะได้รู้ว่าศาสนาพระสมณโคดมซึ่งมีอายุ5,000ันปีณปัจจุบันเหลืออีกกี่ปีต่อจากนั้นก็จะเป็นการเทศมลายหมื่นมนลายแสน ซึ่งว่าด้วยการเดินทางไปดูนรกดูสวรรค์ของพระมาลัยแล้วกลับมาเล่าเรื่องราวของนรกและสวรรค์ให้มนุษย์ฟังเพื่อให้คนฟังนำไปคิดว่าชีวิตนี้เขาจะเลือกนรกหรือว่าสวรรค์พอรุ่งเช้าจึงจะเป็นการเทศมหาชาติบางท้องถิ่นโดยเฉพาะท้องถิ่นที่มีการพูดภาษาเขาเมร ในวันสุกดิบเขาจะนิยมเทศอุปคุตว่าด้วยการปราพยศพยามาลของพระอุปคุตถือเป็นเคร็ดในการทำบุญเทศมหาชาติหรือบุญภรเวทมหาชาติให้เป็นไปด้วยความราบรื่นไม่ให้เกิดปัญหาหรืออุปสรรคและคนฟังสามารถจะฟังได้ครบทั้ง13กันในวันรุ่งเช้าก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นจะมีการแห่พระอุปคุต และตักบาตข้าวพันก้อนรอบศาลารุ่มเช้าจึงจะมีการเทศมหาชาติกันที่ทุกคนบอกว่าเป็นการที่ไพเราะคือการมสัสซีโดยจะให้พระที่มีเสียงไพเราะเป็นผู้เทศหรือว่าแหล่ด้วยทํานองอันไพเราะมีไม่กี่คนที่จะเอื้อนเล่นลูกคอให้คนฟังซึ้งไปกับเนื้อหาในการเทศกันมัสีีนี้ ในค่ำคืนวันหนึ่งของดึกสงัดหลวงพ่อสายเคยได้ยินเสียงสะโบทมาเตรยหรือที่เรียกกันว่าเทศมะสีเป็นภาษา,ขาเขมรจากกุฏิหลังเล็กข้างต้นโพที่หลวงปู่สวงจำวัดอยู่เป็นการเทศที่มีท่วงทํานองลีลาสำเนียงที่ไพเราะจับใจมากซึ่งไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยทำให้หลวงพ่อสายต้องลงจากกุฏิ แล้วแอบย่องเข้าไปยืนฟังใกล้ๆเพื่อไม่ให้หลวงปู่สวงรู้ตัวหลวงพ่อสายเล่าว่าเมื่อย่องเข้าไปก็เห็นหลวงปู่สวงนอนสะบศ์อยู่อย่างมีความสุขโดยมีเทียนเล่มเล็กๆจุดอยู่ตรงหิ้งพระจึงทำให้สามารถเห็นได้ว่าหลวงปู่สวงท่านสวดสะบศ์ด้วยปากเปล่าไม่ต้องดูคำภีใบลานแต่อย่างใดเลย เสียงของหลวงปู่สวงที่สวดสะบทดังก้องกังวานสูงลอยขึ้นไปบนอากาศเหมือนกับว่าหลวงปู่สวงไม่ได้สวดอยู่ข้างล่างท่วงทํานองและลีลาการพรรณนาตามเนื้อหาของกันเป็นทํานองที่ไพเราะมากจนทําให้คนที่ได้ฟังเคลิบเคลิม้มรู้สึกเหมือนอยู่ในบรรยากาศจริงๆ ซุ้มเสียงของหลวงปู่ช่างแพราะดังเสียงทิ์น้ำเสียงใสดังแก้วที่ก้องกังวานไม่แหบแห้งสั่นเครือแม้แต่น้อยเป็นเสียงที่มีมนคลังสามารถสะกดทุกอย่างให้เงียบกริบในขณะที่หลวงปูส่วสวดสบออยู่นั้นแม้แต่มแมลงจิ้งรีดเรไรและนกในยามราตรีก็ยังหยุดฟัง ไม่มีการส่งเสียงร้องแต่อย่างใดเลยการเข้ามาแอบฟังหลวงปู่สวงท่านสะโบสมาเตรยในครั้งนี้ไม่ใช่เฉพาะแต่หลวงพ่อสายรูปเดียวพระเนนที่ยังไม่หลับเมื่อได้ยินต่างก็ย่องออกมาแอบฟังเหมือนกันทุกคนฟังนิ่งด้วยอาการเงียบกริบแล้วก็มีพระรูปหนึ่งที่เดินมาทีหลังเดินสะดุดก้อนหินจนหัวขมำ จนเผลอส่งเสียงร้องอุทานออกมาเสียงอุทานนั้นจึงเป็นเหตุให้หลวงปู่สวงหยุดสะบทพร้อมกับลุกขึ้นนั่งหันไปมองบรรดาผู้ที่มาแอบฟังอยู่เมื่อหลวงพ่อสาเห็นว่าหลวงปู่สวงหยุดร้องแต่ก็ยังอยากจะฟังต่อเพราะว่าเนื้อเรื่องยังไม่จบจึงได้เข้าไปขอให้หลวงปู่สวงท่านช่วยสะบทให้ฟังต่อ แต่หลวงปูส่สวงกลับตอบมาว่าพอพอพอแล้วก็ล้มตัวลงนอนต่อเป็นที่รู้กันดีว่าถ้าหลวงปู่สูงกำลังทำอะไรอยู่และมีใครไปทักทวงหลวงปู่ท่านก็จะหยุดไม่ทำอีกต่อไปเมื่อหลวงปู่หยุดทำให้ทั้งพระทั้งเนนทุกรูปต่างพากันแยกย้ายกันกลับกุฏิกว่าจะหลับกันก็เกือบสว่าง เพราะว่ามูแต่คุยกันถึงเรื่องการสะโบดมาตรยของหลวงปู่นับได้ว่าหลวงพ่อสายกับบรรดาพระเนเนที่ต่างพากันมายืนแอบฟังหลวงปู่สะบดด้วยน้ำเสียงอันไพเราะดุดเสียงจากสวรรค์ได้ยินได้ฟังแล้วถึงกับเคลิบเคลิม้มถึงแม้ว่าจะฟังยังไม่ทันจบเพราะว่าพระที่เดินตามมาทีหลังสะดุดทำเสียงดังหลวงปู่ก็ถึงกับหยุดสะบด แต่ก็คงจะพอสรุปได้ว่าในหมู่พระเนในยามวิการทั้งหมดมีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่ถึงได้ยินเสียงที่เย็นยะเยือกเป็นท่วงทํานองที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนในชีวิตนับได้ว่าเป็นมงคลยิ่งอิลิเมียอองสูงสัมปันโนอิติปิโสนาโมพุเทเียอิสวาสุติมหาบันดาล สัจังอิลิกิเปก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ